เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoner War กับ BLUECHANEL นะครับผม กิจกรรมนะที่เราบนถึงแล้วก็ตามหานะครับ และแล้วก็มาถึงเพื่อนๆเป็นกิจกรรมสร้างรูน 6 ดาวนะครับ ผมเรียกว่า สร้างได้นะครับถึง 2 รูนด้วยกันนะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปดูกิจกรรมนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นไม่มีเวลาฟาร์มนะครับใครที่ไม่มีเวลาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะก็สามารถใช้บริการ Yellow Duck ได้นะครับผมแล้วก็เพชรหมดไม่มีเพชรฟาร์มนะครับอยากเติมเกมที่ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับเนี่ยนึกถึง Power Pay Powerful Payment นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมกิจกรรมนี้แน่นอนนะใครที่ ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยทำนะ กิจกรรมนี้แบบปีที่แล้วนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เพราะเดี๋ยวผมจะแนะนำการเลือกรูนการสร้างรูนด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ กิจกรรมเนี่ยมาวันที่ 9 นะเวลา 9 โมงนะครับเดือนมิถุนายนนะครับผมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเลยนะเรียกว่า กิจกรรมยาวนานมากนะครับเดือนเศษๆเลย แล้วก็รับของรางวัลได้จนถึง 1 สิงหาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย ถามว่ากิจกรรมยาวนานแบบนี้นะครับคือบอกก่อนว่าคุณต้องขยันฟาร์มขยันตุนแต้มไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าอยากได้รูนดีๆเนี่ยแต้มใช้ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันสามารถนะครับรีออฟรองที่เราต้องการ แล้วก็ออฟที่เราตีบวก6ไปแล้วนะสามารถรีได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีรับแต้มกันก่อนนะครับเช็คอินได้100แต้มเนาะใช้พลังงาน1หน่วยได้1แต้มนะครับฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าต้องขยันฟาร์มรูนกันเลยช่วงนี้นะครับรูน artifact หรือ BJ5 มังกร3หัวเนี่ยลงให้หมดนะครับผมเพราะว่าได้แต้มค่อนข้างเยอะนะครับใช้คำเชิญ Arena World Arena นะครับผมหนึ่งคำเชิญนะได้3แต้มนะครับนี่หากิ้วได้5แต้มแล้วก็พลังงานหลุมมิตินะครับ1หน่วยได้5แต้มอันนี้ใครจะดองจี้ส้มไว้ฟาร์มก็ได้นะแล้วก็ได้รับคริสตัลนะครับ100เม็ดได้50แต้มแล้วก็100เม็ดได้50แต้มนะครับผมใช้แล้วก็ได้รับเนาะโอเคนะครับใครที่เลเวลต่ำกว่า49เนี่ย แต้ม quest นะครับจะง่ายกว่านี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่1นะครับผมกิจกรรมที่1เนี่ยเป็นการสร้างรูนตำนาน6ดาวนะครับเพิ่มระดับกันไปเลยเนาะก็คือสามารถสร้างรูนได้ที่สุด มากที่สุดถึง2ก้อนด้วยกันนะครับก็ อันดับแรกนะครับผมเลือกประเภทรูนนะที่เราจะสร้างนะครับผมรูนเนี่ยผมก็ ค่อนข้างแนะนำนะให้เพื่อนๆเลือกเป็นรูน Extra Turn นะกับรูนที่ใช้ค่อนข้างบ่อยอีกอันหนึ่งก็คือรูนวิวนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ID สำหรับผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า ID ที่แบบว่าพอเล่นพอฟาร์มได้แล้วอะรูนแจกค่อนข้างเยอะเราสามารถรูนหารูนพวกรูนโทสะนะครับ ที่เราจะใช้ในการทำ BJ5 ได้ในพวก ดันหลุมมิติอะไรพวกนี้นะครับผม ที่มันเป็นในส่วนของนักล่าห้วงมิติ ฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เรามาโฟกัสเลือกรูนดีๆไปเลยแล้วกันเนาะก็แนะนำว่า รูนที่แนะนำนะช่อง 4 หรือช่อง 6 นะครับผม เพราะว่ามันสามารถเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เนาะก็เลือกเป็นช่อง 4 อาจจะ cri dam นะ แล้วช่อง 6 เป็น HP หรือ Attack นะครับผมแล้วก็ช่อง 4 เนี่ยผมมองว่ารูน EX อะค่อนข้างดีค่อนข้างน่าเลือกเพราะว่ารูน EX มันใช้ 4 เซตถูกไหมเวลาเราเลือกรูนนะครับผมมันต้องใช้ประกอบ 4 เซตฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเลือกEX ช่อง 4 แล้วก็ View ช่อง 6 ได้นะครับผม อันนี้ก็ อันดับแรกเนาะก็เลือกประเภทนะครับ เลือกหมายเลขเนาะก็เลือกประเภท rune ก็ EX หรือ View นี่แหละเนาะ แล้วก็หมายเลขก็4กับ6นะครับผม เม็ดอื่นไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะเม็ดอื่นยังพอหาใช้ได้นะ4 6หายากนะครับ แล้วก็คุณสมบัติหลักนะ อันนี้เลือกดีๆนะห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วก็พอเราเลือกคุณสมบัติได้แล้วเนี่ยเราสามารถเลือกออฟลองได้นะครับผมว่าจะเอาออฟลองอะไรเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกใจเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วก็ยืนยัน อันนี้ดูดีๆนะอย่าเพิ่งกดรับนะครับ ก็เอาออฟให้ถูกใจก่อนเนาะขั้นตอนที่5นะครับก็จะเป็นการเพิ่มบวก6นะก็ใช้300แต้มนะครับ อย่างเช่น ผมเลือกมาละมี ช่อง4เป็น HP ใช่ไหมออฟลองก็มี Defense Speed อะไรพวกนี้นะครับ ต้านทานก็ได้อะพอเราตีบวกใช่ไหมสมมุติว่ามันลง ไม่ลง speed 2ทีเนี่ยเราก็รีไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะได้นะครับ ลง speed 2ทีเนาะก็แนะนำค่า max นะครับ17ถึง18 แล้วกันเนาะสำหรับ speed นะครับผม ก็ถ้ายังไม่ได้ตามวันนี้ก็รีไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้มันจะรีเสียเวลาวัดดวงตรงนี้ครับค่อนข้างเยอะเนาะฉะนั้นเนี่ยแต้มยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมกิจกรรมที่2เนี่ยนะครับเป็นการ รับหินลับแล้วก็อัญมณีอัปเกรดนะครับผมก็เป็นประเภทฮีโร่ขึ้นไปเนาะตรงนี้เราสามารถแลกซื้อนะครับทั้งหินลับแล้วก็อัญมณีที่ต้องการได้มากสุด3ครั้งนะครับก็เป็นประเภทแล้วก็คุณสมบัติเนาะ ก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับแล้วก็สามารถกด refresh กี่ครั้งก็ได้นะครับก็เรียกว่า อันเนี้ย ให้ไปเลือก rune ก่อนพอได้ rune แล้วนะครับก็มานั่งหาเนี่ยนะครับหินลับเนาะมันมีสีส้มด้วยนะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ใช้แต้มค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะก็แนะนำให้หาที่เป็น EX นะครับ speed เนาะวิวที่เป็น speed อะไรพวกนี้นะครับคนใช้ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ใช้30แต้มต่อการ reset นะครับ refresh นะกิจกรรมที่3นะครับเป็นการรับ artifact นะครับตามธาตุรับประเภทเกรดฮีโร่ขึ้นไปเหมือนกันนะครับเราสามารถซื้อ artifact นะครับผมตามธาตุนะแล้วก็ artifact ตามประเภทที่ต้องการได้มากสุด1ครั้งนะครับประเภทและคุณสมบัติก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับผมก็ refresh กี่ครั้งก็ได้นะก็ refresh กันดูแล้วกันเอาที่ถูกใจผมอาจจะเป็น น่าจะตีแรงนำ speed นะที่หานะแล้วก็ skill 2 crit damage อะไรพวกนี้นะครับหาอยู่ประมาณนี้แหละเนาะ กิจกรรมที่4นะครับก็แต้มเราเนี่ยนะได้รับของรางวัลนะครับ 2,000 แต้มพลังงาน100หน่วยคัมภีร์ส้ม2ม้วนนะครับ 4,000 แต้มพลังงาน100หน่วยนะครับแล้วก็เหรียญโบราณ20เหรียญ 6,000 แต้มพลังงาน100หน่วยบวกหิน summon 100ก้อนนะครับ 8,000 แต้มพลังงาน100หน่วยคัมภีร์ส้ม3ม้วนแล้วก็ 10,000 แต้มนะครับพลังงาน100หน่วยเหรียญโบราณ30เหรียญนะครับ 12,000 แต้มพลังงาน100หน่วยคัมภีร์ส้ม5ม้วนนะครับแล้วก็ 14,000 แต้มพลังงาน100หน่วยเนาะคิตตัน200เม็ดนะครับ 17,000 แต้มพลังงาน100หน่วยหินหลอม1ก้อนแล้วก็ 20,000 แต้มนะครับผม พลังงาน100หน่วย demon 1ตัวนะครับแล้วก็ 25,000 แต้มพลังงาน100หน่วยคัมภีร์ส้ม10ม้วนนะครับก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ โอเคนะแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอ่ะมาดูนะครับของรางวัลโบนัสรอบนี้ก็จะมีอิโมจินะ สำหรับวาคิลี่เพิ่มเข้ามานะครับก็เรียกว่า หลังนะอันนี้เราจะได้หลังจากการอัปเดต 6.6.6 ไปแล้วนะครับก็ใช้ 10,000 แต้มเนาะ ก็จะมี 8 แบบด้วยกันนะครับใครสายวาคิลี่เนาะก็อย่าลืมนะไปแลกกันด้วยนะครับผม อัปเดตกิจกรรมอัปเดต rune ก็มีประมาณนี้นะก็เดี๋ยวผมพาไปดู rune แล้วกันนะ รูนนะครับผมส่วนใหญ่นะที่ทำเนาะก็จะเป็น ช่อง4นะครับ ช่อง4สมมุติเราเลือกนะอาจจะเป็น HP หรือ crit damage ก็ได้นะผมค่อนข้างเชียร์อยู่2อย่างนะช่อง4นะครับผม ออฟลองต้องมีอะไรบ้างนะออฟลอง rune มันจะมี4ออฟอยู่แล้วใช่ไหมพยายามหานะครับถ้าสมมติเราเลือก crit dam เนี่ยออฟลองที่ควรมีก็คือ1 speed 2 crit rate 3 attack นะครับ4อาจจะเป็น HP ก็ได้นะครับผมเนี่ยหาอยู่ประมาณเนี้ยทุกคนนะครับหรืออาจจะเป็น defense ก็ได้นะก็คือใครบอกไม่อยากได้ crit rate อาจจะอยากได้ defense ก็ได้นะแต่ถ้าตัว damage มี crit rate ห้อยก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีพวก defense กับ HP อะไรพวกเนี้ยคือมันสามารถบวก จากหินเสริมเข้าไปได้อีกนะครับผม ถ้าเป็น HP นะครับ HP ก็คือเหมาะกับสาย support ใช่ไหมสาย support ก็จะมีอะไรอะ defense นะครับ speed เนาะอาจจะเป็นแม่นแล้วก็ attack ก็ได้นะครับผม นะก็ค่อยๆรีหาไปนะพยายามหาที่มันเป็นค่าสูงนะครับพยายามหารีหา speed ให้มันได้6นะเพราะว่ามันตั้งต้น6เนี่ย เวลามันบวกนะมันมีโอกาสได้4 5 6นะครับผมสำหรับ rune 6ดาวแล้วถ้าเกิดว่าเราได้มาที่แรก5อย่าเพิ่งไปเลือกพยายามรีหามาได้6นะครับเวลาที่เราไปบวก6เนี่ยมันจะได้มีค่าสูงสามารถบวกได้ถึง18นะครับช่องนี้ก็คล้ายๆกันเนาะอาจจะเลือกเป็น HP นะครับผม หรืออาจจะเป็น Attack ก็ได้เนาะ Attack ก็ออฟลองเหมือนเดิมนะครับ Attack มีอะไรล่ะออฟลองก็ crit rate speed HP นะครับผม crit dam ไม่ต้องเอานะ crit dam ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับช่องนี้นะครับออฟลองเนาะเดี๋ยวเผื่อตีลงมามันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเรียกเป็น speed HP อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ crit rate เนาะ crit rate ยังคุ้มกว่า crit dam นะครับผม ก็การเลือก rune ประมาณนี้นะครับหรือใครที่สงสัยเนี่ยก็อาจจะแคปภาพมาให้ดูก่อนที่จะเลือก rune ก็ได้นะครับผมสอบถามมาทางเพจ BLUECHANEL นะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอัปเดตกิจกรรมหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ